ครับสวัสดีครับผมผู้ที่ชม ทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ทำมาเป็น ความรู้และก็ได้ประสบการณ์จริงในเมื่อ คุณหมอให้ฟอกไตเราจะทำยังไงในการ ดำเนินการเกี่ยวกับการเบิกประกันสังคมนะครับ เพื่อหมอให้ฟอกไต เรา ต้องไปประกันสังคมนะครับขอสิทธิ์ยื่นฟอกไตฟรีนะครับ แล้วก็ มันจะรออยู่ประมาณเดือนสองเดือนนะครับประกันสังคมไม่สามารถที่ว่า จะรักษาเราได้ฟรีเลยนะครับในกรณีโรคไตฟอกไตครับ ล้างไตต่างๆมันจะมีค่าผ่าตัดด้วยครับอย่างในคลิปเนี่ยที่ผมทำที่คอเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ดีๆกรณีฟอกด่วนนะครับ แล้วก็ค่าทำเส้นที่แขนนะครับ เส้นจริง สองหมื่น บาทที่ผมทำมา อันนี้คือมันจะสำรองจ่ายทั้งหมดนะครับ จนกว่าเรื่องที่ประกันสังคมจะผ่าน ประมาณเดือนหรือสองเดือนหรือนานกว่านั้นแล้วประกันสังคมจะติดต่อมา ให้เราไปรับเอกสารแล้วมายื่นที่โรงพยาบาล แล้วในช่วงที่รอมันจะมีค่าฟอกต่างๆ พันห้าร้อย ถึง สองพัน หรือว่ามากกว่านั้นแล้วแต่สถานที่เขารับฟอกไตล้างไตนะครับในส่วนค่าผ่าตัด ก็จะเบิกได้ สามหมื่น บาทต่อสองปีนะครับ ค่าทำเส้นแล้วก็ ค่าทำเส้นที่แขนที่คอต่างๆนะครับจะได้ สามหมื่น ต่อสองปีและในช่วงที่รอประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือน มันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับมันก็จะเป็นสำรองจ่ายทั้งหมดนะครับ ค่าฟอกไต ตอนนี้ผมฟอกอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ฟอก ที่แรกบอกก็อาจจะให้ฟอกอาทิตย์ละสองวันเนื่องจากค่าใช้จ่ายมันเยอะพอประกันสังคมผ่านแล้ว ก็จะให้ฟอก อาทิตย์ละสามวันก็แล้วแต่
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักกับทางททบห้านะคะค่ำนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติประทุยกมลนาถค่ะ
หมอนะครับ แล้วพอ เรื่องผ่านแล้วประกันสังคมจะติดต่อมาให้เราไปเอาเอกสารที่ประกันสังคม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แล้วก็
ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัล สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี
เราก็เอาเอกสารนั้นมายื่นที่โรงพยาบาลว่าสิทธิ์ ผ่านแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หลังจากนั้น เราก็จะจ่ายแต่ค่าส่วนเกินอย่างเช่น
วันนี้เวลาสิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โรงพยาบาลฟอกพันแปดร้อย เราไปฟอกครั้งต่อไปเราก็ถือเงินไปสามร้อยนะครับ
เสด็จพระราชดำเนินไปย โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ล
พันห้าโรงพยาบาลเขาจะจัดการเองในส่วนที่ว่าฟอกไปก่อนหน้านั้นที่สำรองจ่ายเราก็สามารถ
กรุงเทพเอกอัครราชทูตกรุงเทพมหานคร ทรงประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัล
เอาไปเบิกคืนได้ที่ประกันสังคมโดยมีใบรับรองแพทย์
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์
แล้วก็ใบเสร็จรับเงินฉบับจริงนะครับไปยื่นที่ประกันสังคม
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพิจารณาพระราชทานรางวัล
พื้นที่ที่คุณ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ทำงานนะครับ ก็จะรออยู่ประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือนหรือมากกว่านั้น
แด่ผู้ประกอบการวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ดีเด่นระดับโลกจำนวนหนึ่งรางวัล
เอกสารก็จะมีบัตรประชาชนนะครับ
จากจำนวนทั้งสิ้น สิบหก ประเทศทั่วโลก
แล้วก็ใบยื่นคำขอที่ประกันสังคมแล้วก็
เป็นผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ในระดับชาติและนานาชาติก่อให้เกิดการพัฒนาด้านสาธารณสุข
บัญชีธนาคารนะครับโดยทางประกันสังคมจะโอนเข้าให้
และคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยปีนี้คณะกรรมการได้พิจารณากลั่นกรองคุณสมบัติและตัดสินให้
โดยอัตโนมัตินะครับ ประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือนหรือมากกว่านั้น
นางสาวแฟดา อาเหม็ดอับดอลลา
ค่าใช้จ่ายในระยะที่สำรองจ่ายกว่าประกันสังคมจะผ่านมันก็จะอยู่ประมาณที่
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีชาวสหราชอาณาจักรเป็นผู้ได้รับพระราชทานรางวัลในปีนี้ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านนโยบายสุขภาพและการพยาบาล
สี่หมื่น ห้าหมื่นหรือว่ามากกว่านั้นหรือว่าน้อยกว่านี้
สภาการพยาบาลระหว่างประเทศ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจส่วนของผมก็
และเป็นผู้นำเชิงนโยบาย และเป็นนักวิชาการที่สร้างแรงบันดาลใจสนับสนุนให้ประเทศต่างๆทั่วโลกโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่มีรายได้น้อยและประเทศในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก
หมดไปประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น นะครับ แต่ก็เบิกคืนได้เป็นบางส่วนนะครับเพราะว่า มันฟอกพันแปดมันเบิกคืนได้ครั้งละพันห้านะครับต่อครั้ง
ในการจัดทำข้อบังคับ วิชาชีพการพยาบาล พัฒนาแนวคิดการปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูง
นะครับผมอ่ะก็ ในส่วนของคนที่ป่วย
และการพัฒนาวิชาชีพการพยาบาลให้มีความเข้มแข็ง
ก็ ดูคลิปนี้ก็น่าจะมีความรู้บ้างนะครับเพราะว่า
และมีความมุ่งมั่นช่วยพัฒนาการพยาบาลอย่างต่อเนื่อง
บางคนก็อาจจะคิดเอ้ยประกันสังคมเขาสำรองจ่ายให้หรือทำไม
โดยทำงานร่วมกับองค์การอนามัยโลก นอกจากนี้ได้ร่วมเป็นกรรมการก่อตั้งเครือข่ายการทำงานของแอฟริกา
ถึงต้องเสียตังค์เลย ต้องสำรองจ่ายอะไรประมาณนี้ครับโรคไตมัน
เพื่อสนับสนุนการทำงานของพยาบาลและการผดุงครรภ์
เพิ่งมาครอบคลุมได้ไม่นานนะครับที่ประกันสังคมเขาครอบคลุมให้นะครับ
ในการต่อสู้กับการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า ให้เข้าถึงและจัดซื้ออุปกรณ์ป้องกันตนเอง
ส่วนล้างหน้าท้องมันก็จะเป็นพวก บัตรสิทธิ์บัตรสามสิบบาทนะครับ
และการแสวงหาแหล่งทุนเพื่อช่วยเหลือการทำงานขององค์กรพยาบาลและสภาการพยาบาลทั่วโลก
เพราะว่าบัตรสามสิบบาทที่ทำถามมามันจะฟอก เลือดไม่ได้ ล้างไตไม่ได้ครับ
สำหรับมูลนิธิรางวัล
มันจะล้างเองทางหน้าท้องครับที่ทำถามหมอมานะครับอ่ะ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ
จัดตั้งขึ้นในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อย ปี
ก็
วันคล้ายวันพระราชสมภพ
จากประสบการณ์จริงนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี